วันเผาศพยายจิ้นที่เมรุวัดริมคลอง นับหัวคนได้ไม่ถึง30ส่วนใหญ่เป็นญาติใกล้ชิดที่อยู่ละแวกไม่ห่างกันนัก เข้าใจว่าญาติของคนตายนะคงจะมีมากกว่านี้แต่ว่าที่มาร่วมงานน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่รู้ข่าว เนื่องจากยายจิ้นแกนอนกระเสาะกระแสะมานานเหมือนก็จะตายหลายครั้งแต่ก็อยู่มาได้นานเต็มที แล้วอีกประการงานศพของยายจิ้นก็ทำพอเป็นพิธี ทำพอผ่านๆสวดเพียง3 คืนก็เผา ลูกสาวคนเดียวของยายจิ้น ชื่อนางเจิม คุณประยูนผู้เล่าเรื่องนี้ เรียกแกว่าป้าเจิม บ้านอยู่หลังโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอเพราะว่าผัวแกเป็นภารโรงที่โรงเรียนนั้น วันนั้นคุณประยูนสังเกตเห็นชัดว่าแม้ว่าป้าเจิมจะอยู่ในฐานะเจ้าภาพ แกก็ทรุดโทรมด้วยโรคภัยหลายโรคจนดูเหมือนหมดเรี่ยวหมดแรงหรือว่าไม่มีกระใจจะจัดการกับงานเผา แกนุ่งผ้าถุงดำเสื้อแขนกระบอก สีดำเหมือนกัน ในมือมีผ้าเช็ดหน้าวางอยู่บนกระเป๋าหิ้วสีน้ำตาล มีแขกไปใครมาร่วมแสดงความเสียใจแกก็ไม่ได้ลุกมาต้อนรับ ต้องเดินมาแสดงความเสียใจกับแกที่เก้าอี้รับแขกในศาลา ที่มีไว้สำหรับเป็นที่นั่งของเจ้าภาพหรือว่าแขกผู้มีเกียรติเวลาทำพิธี ไม่ว่าคืนไหนหรือว่าวันเผาใครๆก็เห็นแกนั่งอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้ผัวซึ่งอายุน้อยกว่าแข็งแรงกว่า กับพวกญาติบ้างลูกบ้างคอยช่วยกันดำเนินการให้เสร็จ แกรับแต่ซองเงินช่วยอย่างเดียว จนถึงเวลาเผาที่ใสผัวของแก กับลูกสาวคนโตก็ช่วยกันประคองแกขึ้นลงบันไดเมรุเผาศพเพื่อวางดอกไม้จันทน์ แกก็เดินง่อนแง่นย่องแย่งย่องแย่ง หากไม่ประคองก็เห็นจะเดินโดยลำพังไม่ได้ ผ้าเช็ดหน้าในมือก็คอยซับที่ตาอยู่เหมือนกับแกร้องไห้สะอึกสะอื้นน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลา จนดูว่าแกจะเป็นลมล้มหน้าโลงศพของแม่ซะอย่างนั้น ทั้งลูกทั้งผัวต้องรีบประคองป้าเจิมกลับไปนั่งที่เดิม เพียงครู่เดียวทุกอย่างก็เสร็จสรรพประตูเตาเผาปิดคนที่ยืนนอกศาลาก็เริ่มมองเห็นควันจากปลายปล่องควันเหนือหลังคาเมรุลอยขึ้นบนฟ้า ยายจิ้นแม่เฒ่าวัย80ผู้ทนทุกข์ทรมานนอนกินนอนขี้มาหลายปี บัดนี้พ้นจากขุมนรกชีวิตล่องลอยไปตามควัน แกจะไปสวรรค์หรือไปที่ไหนเนี่ยคุณประยูรก็เชื่อว่าแกพอใจแล้วล่ะที่จะพ้นไปจากโลกนี้มากกว่าสิ่งใด คุณประยูนที่เล่าเรื่องนี้ย้ายเข้ามาอยู่ในตำบลนี้20 กว่าปีแล้ว ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแทบทุกช่วง ดั้งเดิมย่านนี้คือท้องนาสุดลูกหูลูกตา การสัญจรยังใช้เรือพายแล้วต่อมาก็เป็นเรือเครื่องนะ ทางรถยนต์ยังเป็นลูกรังฝุ่นคลุ้งในหน้าแล้งแล้วก็เละเทะเป็นหลุมเป็นบ่อในหน้าฝน ตั้งแต่เริ่มต้นจากถนนใหญ่ชานเมืองไปจนสุดปลายทางติดชายแดนอีกจังหวัดหนึ่ง อีกนานต่อมาถึงได้มีการราดยางแล้วก็มาปรับปรุงเป็นถนนปูน4ช่องทางในปัจจุบันเมื่อ 3-4 ปีมานี้ ผู้คนก็เหมือนกันหลายชีวิตที่ได้สัมผัสผ่านพบ ต่างก็อยู่ใต้กฎของการเปลี่ยนแปลง เด็กหลายคนนะคุณประยูนเห็นตั้งแต่เกิดเป็นเด็กแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ออกเรือนมีลูกมีเต้า หลายชีวิตหลายรูปหลายแบบ ดำเนินไปตามครรลองของตนบ้างก็รุ่งเรืองบ้างก็อับเฉารวยรา ไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดได้รับความพิเศษกว่าชีวิตอื่นนะ ป้าเจิมลูกยายจิ้นนี่ก็เหมือนกัน อยู่ในสังคมเดียวกัน แกเป็นเมียทิศใสภารโรงโรงเรียนบ้านแกอยู่หลังโรงเรียน ส่วนบ้านคุณประยูนเนี่ยอยู่ในโรงเรียนเป็นบ้านพักของทางราชการ คนที่อยู่ในโรงเรียน ข้างๆหรือว่าหลังโรงเรียนรู้จักกันแทบทั้งหมดไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ดูๆแล้วก็อบอุ่นเมื่อเรียกขานกันสนิทสนมเหมือนนับญาติว่าลุงบ้างป้าบ้าง ใครเป็นอะไรทำอะไรที่ไม่ใช่ความลับส่วนตัวต่างก็รู้กัน จากคนนั้นคนนี้บ้านโน้นแต่งงานอีกบ้านหนึ่งบวชเวลามีงานศพ งานชุมชนหรือว่างานส่วนตัวแทบทุกคนจะร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามประสาคนไทยชนบท คุณประยูนกล่าวแล้วว่าป้าเจิมเนี่ยแกป่วยกระเสาะกระแสะด้วยโรคภัยหลายโรค ป่วยมากถึงขนาดวันเผาศพยายจิ้นแม่แกแกแทบจะเดินขึ้นเมรุไปวางดอกไม้จันทน์ให้แม่ตัวเองไม่ไหว ที่จริงแกเพิ่งจะเริ่มป่วยเมื่อไม่นานมานี้ ก่อนหน้าที่ยายจิ้นซึ่งนอนป่วยด้วยอัมพาตจะตายราวสักปีกว่าๆการป่วยของป้าเจิมนี่รวดเร็วแล้วก็ทรุดโทรมอย่างเห็นได้ชัด นายเพลินนี่เป็นภารโรงเก่าแก่แล้วก็อาวุโสที่สุดในโรงเรียน รู้เรื่องเกี่ยวกับป้าเจิมดีกว่าใครเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน ผมเคยเตือนมันหลายครั้งหลายหนนะแต่มันไม่ฟัง ก็เรื่องแม่มันนั่นแหละคนแก่เป็นโรคอย่างนี้แกก็มีกรรมหนักหนาอยู่แล้ว ดูใจมันเถอะมันใจร้ายขนาดไหนมันยังทำกับแม่ของมันได้แล้วเป็นไงทุกวันนี้มันเป็นยังไง ไม่เพียงแต่นายเพลินจะรู้เห็นนิสัยและการกระทำของป้าเจิมเท่านั้น แต่ครูประยูรเนี่ยเชื่อว่าคนละแวกนี้ต่างก็รู้เช่นเห็นชาติกันทั้งสิ้น คุณประยูรเองเคยได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังด้วยตัวเองเช่นเดียวกัน ตั้งแต่สมัยแกเข้ามาอยู่ชุมชนนี้ใหม่ๆจำได้ว่ามีภารโรงหลายคนรวมทั้งเมียภารโรงคอยให้การช่วยเหลือนับตั้งแต่ขนของเข้าบ้านในวันแรก หลังจากนั้นหากว่าครูประยูรกับเพื่อนครูตั้งวงสังสรรค์กันนอกจากภารโรงบางคนที่มาคอยบริการช่วยทำอาหารแล้ว เมียภารโรงที่เข้ามาร่วมผสมโรงด้วยก็คือป้าเจิมนี่แหละ ป้าเจิมนี่แกชอบกินเหล้า แม้ว่าที่บ้านครูประยูรไม่มีงานแกก็มีเพื่อนผู้หญิงทางชายคลองแวะเวียนมากินเหล้าขาวด้วยกันเกือบทุกวัน บางวันแกก็เดินไปกินที่ชายคลองกับพรรคพวกเดียวกันตอนแดดร่มลมเย็น เพื่อนของป้าเจิมแถวชายคลองนั้นรู้กันอยู่ว่าหากมีเวลาว่างเลยจะต้องตั้งวงไพ่ตองหรือว่าไม่ก็รัมมี่ผสมสิบ ตอนหลังก็พัฒนาเป็นป๊อกเด้ง แกเป็นผู้หญิงกากันผู้เสียงดัง เพื่อนรุ่นพี่ของครูประยูรที่ไปจากกรุงเทพถึงก็ออกปากว่าป้าเจิมเนี่ยแกเป็นนักเลงหญิง ซึ่งก็น่าจะจริงเมื่อพิจารณาจากการครองชีวิตของแกถือว่าแกเป็นใหญ่ในบ้านหรือว่าเป็นผู้นำเลยก็ได้ ทิศใสผัวแกแม้ว่าจะเป็นคนมีเงินเดือนแต่ใครๆก็รู้ว่าทิศใสนั้นกลัวเมีย เพราะอะไรเหรอ ก็เดาว่าเมื่อตอนที่ได้กันเป็นผัวเมียใหม่ๆเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว แม้ว่าทิศใสจะเป็นผู้ชายรูปหล่อร่างล่ำตัวใหญ่ แต่ป้าเจิมก็ต้องเป็นคนสวยไม่น้อยแม้จะร่วงโรยราในวันนี้ก็ยังมีความคมคายเหลืออยู่บ้าง ตอนนั้นป้าเจิมเป็นกรรมกรก่อสร้างทิศใสน่ะเป็นช่างปูนทำงานด้วยกันก็เลยผูกรักใคร่แต่งงานกัน ลูกสาวสองคนของป้าเจิมโตเป็นสาวแล้วคนโตค่อนข้างหัวอ่อนมากเหมือนพ่อ เธอแอบไปมีผัวแล้วก็สมสารกลับมาพร้อมกับหอบหลานสาวอายุไม่ถึงขวบมาให้ยายแสลงใจ อยู่กันไม่ครบปีก็เลิก ส่วนคนเล็กน่ะเป็นลักเพศอยากจะเป็นผู้ชาย แล้วก็มีคนรักเป็นผู้หญิง เธอทำงานโรงงานใกล้บ้านชอบขี่รถเครื่องแบบผู้ชาย ไม่ใช่เพียงทิศใสเท่านั้นที่จะกลัวเมียลูกทั้งสองก็อยู่ในโอวาท จนกระทั่งทนไม่ได้ก็หาทางออกให้ตัวเองอย่างที่เป็นอยู่ อีกคนหนึ่งที่ต้องอยู่ในโอวาทของป้าเจิมก็คือยายจิ้นแม่ของแกแหละ ออกจะเป็นเรื่องแปลกที่พูดว่ายายจิ้นต้องอยู่ในโอวาทของลูกสาวตัวเอง แต่ถ้าท่านเห็นสภาพของยายจิ้นผู้ซึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สักอย่างคนแก่ด้วยแล้วก็ป่วยด้วยเป็นอัมพาต ทำได้เพียงสองอย่างคือกรอกตาแล้วก็หายใจที่นับวันมีแต่จะแผ่วลงแล้วก็รอวันหยุดนิ่งเท่านั้น ป้าเจิมเนี่ยโดยพื้นนิสัยก็พูดจาผงผางไม่ค่อยเข้าหูคนอยู่แล้ว ไอ้เรื่องจะเอาใจใครนะเห็นทีจะลำบาก ทิดใสผัวแกยอมเป็นเบี้ยล่างของแก นั่นเป็นเรื่องผัวเมียที่เขาอาจจะพึงพอใจกันและกันในเรื่องเฉพาะที่คนอื่นไม่รู้ก็ได้ ทั้งคู่เขาอาจจะมีความสุขแบบนั้นเพราะด้วยท่าทีความคิดความอ่านของทิดใสแล้วแกใสสมชื่อเป็นคนพูดมากก็จริงแต่กับเมียนี่แกไม่กล้าขึ้นเสียงหรอกเงียบเชียว งานบ้านแกจะเหมาทำเองทั้งหมดรวมทั้งไปจ่ายกับข้าวด้วย เสร็จแล้วเมียก็จิกหัวเรียกไอ้ใสมึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้ ครูประยูรไม่เข้าใจว่าทำไมผัวเมียคู่นี้ถึงแปลกๆที่จริงแล้วป้าเจิมนะแกไม่ได้ทำงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเมื่อก่อนนั้นหลายปีแกยังขายกล้วยทอดในโรงเรียนได้แกก็สบายเพราะว่าไม่ต้องเอาเงินผัวไปกินเหล้า ขายได้แกก็ใช้เองหรือไม่ก็ช่วยซื้อกับข้าวบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วกินกันเล่นซะมากกว่าอย่างอื่นเพราะข้างผัวนั้นเหล้าก็ไม่ดื่มเล่นก็ไม่เป็น ตอนที่เมียขายของอยู่ก็ต้องรับหน้าที่ไปซื้อกล้วยซื้อน้ำมันปี๊บใส่ท้ายรถเครื่องมาจากตลาด มาถึงก็ปอกมะพร้าวแล้วก็ขูดให้เสร็จสรรพ ส่วนเรื่องทำให้มันสำเร็จเป็นกล้วยแขกนี่เป็นหน้าที่ของป้าเจิม ดูแล้วก็น่าสงสารทิดใส บางคนก็เหน็บแนมว่าป้าเจิมน่ะเป็นผัวทิดใสเป็นเมีย ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วค่าใช้จ่ายในบ้านน่ะเป็นเงินเดือนของทิดใส ใครจะพูดยังไงก็ช่างป้าเจิมแกก็ไม่ได้ใส่ใจ หากรู้ถึงหูเป็นต้องเกิดเรื่อง แกยิ่งชอบมีเรื่องกับคนเขาจนใครก็ไม่อยากจะสมาคมด้วยเพราะว่ายังไงเสียคนอย่างป้าเจิมแกไม่ฟังใครอยู่แล้ว ยิ่งเพื่อนที่กินเหล้ากัน ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายแกก็ไม่เคยจะอ่อนข้อให้ใครทั้งนั้นแม้ว่าเหล้าที่กินนั้นใครเป็นคนออกสตังค์ซื้อก็ตามแกก็ไม่เกรงใจใคร จะด้วยสิ่งใดก็ตามจะเป็นเพราะลูกโทนเพราะว่าแกเป็นลูกโทนหรือว่าจะเป็นเพราะการเลี้ยงดูตั้งแต่เยาว์วัย หรือว่าการบ่มเพาะอันเกิดจากการใช้ชีวิตมาหลากหลายอาชีพทำให้แกแกร่งกร้านมาก่อนหน้านั้น แล้วก็การที่แกสยบผัวซึ่งอ่อนวัยกว่าจนอยู่ใต้อำนาจเบ็ดเสร็จ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้แกเชื่อมั่นตัวเองเหมือนกับจะคุมทุกอย่างในโลกได้แม้จะไม่ได้ทั้งหมดแต่สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดก็คืออาณาจักรในบ้านนั่นแหละมีคนอยู่ใต้อำนาจของแกถึง3 คน แล้วยายจิ้นผู้เป็นแม่ก็กลายเป็นรายที่4หลานตัวเล็กวัย2 ขวบลูกของลูกสาวคนโตที่กำพร้าพ่อนั่นก็รายที่5กับยายจิ้นแม่แกนอกจากที่ นายเพลินซึ่งเป็นภารโรงเล่าแล้วยังมีอีกหลายคนนินทาแกเสมอว่า ป้าเจิมนะทำไม่ดีกับแม่หลายอย่างจะทำให้แกตกนรกหมกไหม วันหนึ่งนะช้อยคนข้างโรงเรียนแกทำห่อหมกปลาช่อนกระเดียดกระจาดมาขายให้ครูที่อยู่บ้านพัก ก็มาเล่าให้แม่บ้านของครูประยูรฟัง พี่เจิมเขาก็กระไรอยู่ เดี๋ยวนี้แกไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยค่ะอาจารย์ ตอนที่ยายจิ้นมาอยู่ใหม่ๆแกยังไม่เป็นมากขนาดนี้ พี่เจิมก็ดูแลตามแกนอยู่แล้ว พอยายจิ้นแม่แก ล้มหนักกว่าเก่ามันก็ยิ่งกว่าเวรกรรมละค่ะ แกทำเหมือนยายจิ้นนะไม่ใช่แม่แก น้าแล้วสงสารยายจิ้นแกจริงๆเพราะเดี๋ยวนี้จะขี้จะเยี่ยวจะกินจะอยู่ก็ได้นางหลางอันคนโตเป็นคนทำแล้วทีนี้นางนั่นก็ต้องเลี้ยงลูกก็เลยสักแต่ว่าทำไปหน้างอไป พี่เจิมเขาก็ไม่มีเวลาหรอก เรื่องของแม่กับลูกคู่นี้เป็นเรื่องน่าสมเพชเหมือนนิยายน้ำเน่าเหลือเชื่อ แต่ว่ามันเป็นความจริงของชีวิต ป้าเจิมเนี่ยแกคงจะเสียสติเพราะพิษเหล้าที่สะสมมาตลอดระยะเวลาอันยาวนานตั้งแต่เป็นสาว เมื่อมีครอบครัวมีลูกแล้วแกยังเสเพลสนุกสนานกับการกินการเล่น จนเพ้อเจ้อหลงไหลในสังขารว่ายังแข็งแรง ไม่เคยนึกกลัวว่านอกจากร่างกายที่นับวันจะถดถอยสติสัมปชัญญะกระทั่งหิริโอตปะที่จะคอยเหนี่ยวยั้งรั้งให้คิดละอายแล้วก็เกรงกลัวต่อบาปกรรมก็พลอยสูญเสียเจือจางไปด้วย ยายเจิมนี่มองยายจิ้นผู้เป็นแม่เหมือนซากชีวิตที่นอนรอวันตาย หากยังมีสติความคิดอ่านในความเป็นคนแกก็คงจะต้องมีอยู่ อย่างน้อยยายจิ้นแม่แกก็เป็นคนและคนคนนี้ก็คือแม่ของแกแม่ที่มีลูกสาวเพียงคนเดียว ครั้งหนึ่งเมื่อครูประยูรไปนั่งที่บ้านในเพลินพานโรง กำลังคุยกันที่เพิงหลังบ้าน เสียงป้าเจิมก็พร่ำด่ากราดคนใต้อำนาจของแกลั่นนายเพลินพานโรงพยักหน้าแล้วก็บุ้ยปากไปทางบ้านพี่เจิม ฟังไว้สิครับอาจารย์ ฟังอีเจิมมันกำลังขุดนรกครับ ครูประยูรก็เงี่ยหูฟังได้ความว่านอกจากดุด่าลูกผัวอย่างสาเสียเทเสีย เพราะอยู่ในอาการเมาเต็มที่นึกไม่ถึงว่าจะได้ยินแกพูดกับแม่อย่างนั้น เมื่อไหร่มันจะตายตายกันทีวะ มันเวรกรรมอะไรของกูต้องมานั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแดกก็แดกไม่ได้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเสียงร้องไห้ฮือฮือเหมือนคนบ้า เพียงแค่นี้ครูประยูรก็ไม่นึกอยากฟังแล้ว นึกเห็นภาพของร่างชราที่นอนแบบบนที่นอนเก่า แล้วก็เหม็นกลิ่นอาจมไม่พูดโต้ตอบอะไรไม่สั่นสะท้าน แต่ว่าตาที่ขุ่นมัวกระพริบปริบปริบนั้นเอ่อด้วยน้ำตาของความน้อยเนื้อต่ำใจ ครูประยูรอยากจะรู้เหมือนกันว่าระหว่างหัวใจสองดวงที่เต้นอยู่ในอกของแม่และลูกคนละดวง หัวใจของลูกสาวที่เมาเป็นคนบ้าแล้วก็พร่ำบ่นเบื่อหน่ายแม่ผู้นอนรอความตาย กับหัวใจที่เต้นช้าช้ารอวันหยุดในอกของแม่ซึ่งนอนแน่นิ่งไม่สามารถจะตอบโต้คำใดและกิริยาใดได้ หัวใจทั้งสองดวงนี้มีเลือดสีอะไรกันแตกต่างกันมากไหมหรือเป็นเลือดคนละกลุ่มที่ไม่ได้มีความผูกพันฉันแม่และลูก ในความคิดขณะนั้นครูประยูรรู้สึกเสียใจแทนยายจิ้น เสียใจที่แกตายช้าแล้วก็ตายยากทั้งที่ป่วยมานานแล้วหากแกตายเร็วกว่านี้ตายโดยที่ไม่ต้องมานอนนิ่งฟังลูกในไส้ของตัวเองประชดประเทียบดุด่า แล้วก็เหมือนกับไร้คุณค่าทั้งที่ครั้งหนึ่งแกเป็นแม่ผู้เลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่และแม้วันนี้แกจะอยู่ในสภาพคนป่วยไข้น่าเวทนาถึงเพียงนี้ก็ตามแกก็ยังเป็นแม่ ครูประยูรเสียใจตรงที่แกป่วยไข้เหมือนตายไปค่อนตัว จะโดยอะไรก็ตามหากลูกหลานยังมีความเป็นคนอยู่แกก็ควรจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เพราะนี่เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาในช่วงสุดท้ายแล้ว หรือหากว่าลูกหลานจะไม่ได้สำนึกในความเป็นแม่เป็นยายของยายจิ้น สัญชาตญาณธรรมชาติของคนที่ร่วมสายเลือดเดียวกันก็ต้องคอยกระตุ้นเตือนให้ระลึก ถึงเยื่อใยความผูกพันเหมือนกับสายน้ำที่ตัดไม่ขาด ละครชีวิตในท่วงทำนองนี้มันเกินความเป็นจริงที่ปกติชนจะทำใจยอมรับได้ ระหว่างทางเดินกลับบ้านครูประยูรก็นึกถึงคำพูดของนายเพลินที่แกบอกว่าฟังอีเจิมมันกำลังขุดนรก หากเป็นเรื่องสนุกก็ต้องนับถือนายเพลินที่แกช่างสรรหาสำนวนได้เด็ดขาดปานนี้ แต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่ต้องคิดตาม ป้าเจิมขุดนรกให้ตัวเองแท้ๆจะเป็นอื่นไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่นรก หากว่าพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงตรัสไว้ว่า พ่อแม่คืออรหันต์ในบ้านที่ควรจะกราบไหว้บูชาก่อนอรหันต์องค์อื่นใด ป้าเจิมทำร้ายจิตใจของอรหันต์ในบ้าน แล้วจะไม่ให้นายเพลินสรุปได้ยังไงว่าป้าเจิมไม่ได้ขุดนรกรอตัวเอง ครูประยูรเดาความคิดอ่านของคนที่ป่วยด้วยอัมพาตไม่ออกหรอกว่า ความขมขื่นปวดร้าวที่แม่ได้รับจากลูกและหลานทั้งคำพูดและการกระทำเหมือนกับว่าแกเป็นซากชีวิตนั้น จะมากน้อยแค่ไหน จะคิดให้อภัยหรือว่าสาปแช่งลูกหลาน หรือว่าจะก่นพร่ำคร่ำครวญถึงเวรกรรมของตัวเองที่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนี้ และครูประยูรก็ไม่อาจจะอ่านความคิดของป้าเจิมออกว่าแกเป็นอะไรแกมีสิทธิ์ยังไงที่แกสร้างบาปกรรมมหันต์เช่นนี้ เป็นเพราะเหล้าอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเป็นเพราะเหตุปัจจัยอื่น ตอนนั้นยายจิ้นแม่แกยังไม่ตายยังไม่ทันพ้นวิบากกรรม ป้าเจิมก็ล้มป่วยจนต้องเลิกกินเหล้าหมอห้ามเด็ดขาดว่าโรคเบาหวานที่แกเป็นอยู่จะต้องเลิกเหล้าเด็ดขาด เมื่อถึงตอนนี้ป้าเจิมซึ่งเหมือนว่ายอยู่ในน้ำเหล้ามานาน เมื่อไม่ได้กินเหล้าแกก็ยิ่งพลุ่งพล่านเพราะความอยากเหล้าขณะเดียวกัน ก็ต้องฟังหมอเพราะกลัวตาย ความกักขละหยาบคายอันฝังอยู่ในวิญญาณของแกยิ่งกำเริบกว่าเดิม เช่นเดียวกับความวิตกกังวลของอาการป่วยไข้ที่ดูว่าจะหนักหนามากมือเท้าชาแล้วก็ร้อนเหมือนลนไฟ แล้วก็ยังเหมือนมีเข็มทิ่มแทงให้เจ็บแปลบแปลบอยู่ตลอดเวลา ทิดใสผู้เคารพรักเกรงกลัวเมียต้องรับภาระอย่างหนักทั้งทางจิตใจและร่างกายของเมียที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การไปโรงพยาบาลนั้นเป็นเรื่องปกติไปแทบทุกสัปดาห์ แต่ว่าอาการทรงกับทรุด รูปร่างสูงใหญ่สมส่วนของป้าเจิมเปลี่ยนไปผิดหูผิดตา ผมที่เคยย้อมก็ปล่อยซะขาวเต็มหัวเพราะว่าหมดแก่ใจจะดูแล อาการเจ็บป่วยของแกผสมผสานทั้งทางกายทางใจ เป็นหน่วยจู่โจมทางหนึ่งหงุดหงิดกับยายจิ้นผู้เป็นแม่เป็นทุนเดิม แล้วก็ได้ทุนใหม่จากการป่วยไข้ของตัวเองเข้ามาสมทบอย่างนี้โรคแทรกมันก็แสดงอาการทีละอย่าง วันวันหนึ่งแกได้แต่นอนที่แคร่ใต้หลังคาเพิงสังกะสีที่หน้าบ้าน แต่ว่าปากก็ยังกลด่าบ่นพร่ำเพราะความร้อนจากโรคแล้วก็ร้อนจากสังกะสีทิศใสต้องเปิดพัดลมเป่าหัวท้ายถึง2ตัว ใครๆก็คิดว่าป้าเจิมจะต้องตายก่อนยายจิ้นแม่แกแน่ แต่เรื่องอย่างนี้น่าประหลาดนักจู่ๆป้าเจิมก็ดีขึ้น เมื่อกินสารพัดสมุนไพรไม่ว่าต้นลูกใต้ใบบอระเพ็ดรวมทั้งใบกระท่อม แกก็ลุกเดินเหินได้ดีขึ้นแต่ก็ยังคงหงุดหงิด ตอนที่ป้าเจิมดีขึ้นนี่เองยายจิ้นก็ละร่างจากโลกนี้ไป ตอนนี้เองที่ครูประยูรและใครต่อใครอีกหลายคนนึกเกลียดป้าเจิมเป็นที่สุดเมื่อวันที่เอาศพยายจิ้นไปจัดการกันที่ศาลาวัด ป้าเจิมพูดออกมาได้ยังไง หมดเวรหมดกรรมกันสักที ในเพลินพานโรงหันมาสบตาครูประยูร ตอนที่ป้าเจิมพูดเนี่ยครูประยูรนึกแย้งในใจว่า มันไม่หมดเวรหมดกรรมง่ายๆอย่างที่ป้าคิดหรอกป้าเอ้ย หลังงานศพของยายจิ้นไม่กี่วันป้าเจิมก็กลับทรุดลงทันทีทันใด แกร้องไห้โหยหวนดังไปจนถึงบ้านของครูประยูร โอ้ยไอ้ใส กูมองไม่เห็นตากูบอดแล้วตากูบอดแล้วไอ้ใสเสียงร้องของแกทำให้ชาวบ้านแตกตื่นวิ่งไปดูภาพที่เห็นก็ช่างน่าเวทนาป้าเจิมคลานเหมือนหมาไปตามพื้นดินมือควานเปะปะ ขณะที่ทิดใสก็พยายามจะฉุดให้แกนั่งแต่แกกลับดิ้นรนกระเสือกกระสนคว้าอากาศปากก็ส่งเสียงคร่ำครวญร้องไห้ เช้าวันต่อมา ครูประยูรทราบจากนายเพลินว่าเมื่อคืนนี้ป้าเจิมกินยาล้างห้องน้ำทิดใสเหมารถในสุดเพื่อนภารโรงไปส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าป้าเจิมไม่ตาย วันนี้ของป้าเจิมวันที่ครูประยูรเห็นแกนอนแซวอยู่ที่แคร่ใต้เพิงสังกะสีที่เดิม ดูเหมือนแกจะนอนมากกว่านั่ง ป้าเจิมตะแคงขวา มีแว่นตาใสหนาเตอะคาอยู่ที่ดั้งจมูกตลอดเวลา แต่ว่าแว่นอะไรก็ไม่มีประโยชน์เพราะตาแกมองอะไรไม่เห็นอีกแล้ว ครูประยูรถามตัวเองว่า ละครชีวิตของมนุษย์เรื่องนี้มันเป็นวิบากกรรมของใครกันแน่ ของยายจิ้นผู้เป็นแม่หรือของป้าเจิมหรือของทิดใสหรือว่าลูกและหลานป้าเจิม ที่ต่างก็รับบทต่อเป็นช่วงช่วงเหมือนห่วงโซ่ ที่ดูเหมือนความยาวของมันจะไม่สิ้นสุด ครูประยูรไม่อาจจะตอบได้ คิดเพียงว่ามันเป็นหนี้ที่ไม่มีวันจะชดใช้หมด และวงวัฏฏะของกรรมยังคงหมุนต่อเนื่องด้วยพลังของการกระทำที่ยังหาต้นไม่พบ ซึ่งก็เมื่อหาต้นไม่พบ ยากที่จะหาปลายได้พบเช่นเดียวกันครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ